สวัสดีค่ะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฉลาด โดยใช้ให้น้อย และคำนึงถึงประโยชน์ และคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ระยะยาวด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้พวกเรามีตัวอย่างการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาสี่ตัวอย่างด้วยกันค่ะ ไปรับชมได้เลยค่ะ
การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และยังช่วยลดโลกร้อนอีกด้วยค่ะ
นี่เพื่อนๆ ใช้ผ้าดีกว่า การใช้ผ้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด
การจำแนกขยะก่อนทิ้งเป็นการช่วยลดปริมาณขยะค่ะ การนำเศษวัสดุเหลือใช้นำมารีไซเคิลการใช้ใหม่ ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร หรือเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งค่ะ
นิ้งตอบหรือยัง ใครตอบเลยตอบเลย นะคะคลิปสำหรับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของพวกเราก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน กลุ่มเราก็ขอขอบคุณค่ะ